9% นะเป็นพืชเชิงเดี่ยวทั้งหมดเลย เหลือแค่ประมาณ 0.97% หรือประมาณ ปาล์มยางพาราส่วนใหญ่ ใช้น้ำฝน 100% ก็หมายก็ตก เพราะว่าพอเข้าไม่ได้ปุ๊บแน่นอนปริมาณเยอะ มันก็สัมพันธ์เรื่องราคาด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ประชุมเป็นบางส่วน หยุดช่วงกันซะทีเดียวอาจจะในห่วงเดียวกัน แต่ไม่ใช่หยุดตรงวัน เกษตรกรเช่นเดียวกันเขาก็ต้องรู้ นั้นมาเนี่ยผมไม่ได้มาแค่เรียนรู้ผมมาสานต่อ แล้วก็มาช่วยนะอาณาพาณิชย์ เพราะผมเองต้องการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของ การขนส่งที่มันเรี่ยราดรายทางมันเกิดอุบัติเหตุต่างๆนายกก็มา คนไม่รู้ผมก็เห็นตั้งแต่กระบวนการต้ม นะตั้งแต่ทลาย ได้ทลายปาล์มมานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะ สื่อไปถึงเจ้าของโรง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้คุยกันก่อน
เราก็ไม่มีเวลา
ว่าไม่ได้ อันนี้เป็นร้านของ